สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายจ้า มื้อนี้สิพาออกล่าจ้ะ วันนี้จะพาออกล่าหาปลาข่อใหญ่ มาเบิงภารกิจมื้อนี้สิได้ปลาข่อใหญ่หรือสิได้ปลาข่อน้อยหรือสิบ่ได้ปลาข่อจักโตจ้า ก็มารอเบิงนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศข้างทางนะคะ ทางไปบ่อตกปลา มาเบิ่งทางไปเลยจ้า ตะปาตะดงพี่น้อง เปิดเพลงอีก ก็บ่ไกลจากบ้านจ้ะประมาณ 5 นาที ขับรถมา เป็นทางน้อยๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่ถนน จั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อตอนฮอดนะจ้ะเนาะ จ้ามาฮอดแล้วก็มาหาย่างหม้องตกจ้ะ หาที่ตก อากาศดีจ้ะมื้อนี้ลมเย็น แดดออกแต่ว่าก็ลมเย็นจนหนาวพู้นล่ะ การตกปลาอยู่อเมริกาจ้ะ ตกปลา ถ้าเราบ่มีใบอนุญาตตกปลาเราก็บ่มีสิทธิ์ตกเด้อจ้ะ ถูกตำรวจจับ เราต้องไปซื้อใบอนุญาต ไปขอใบอนุญาตตกปลาก่อนเนาะ คือข้อยจั่งซี้ ข้อยก็บ่สามารถตกได้ ถ้าลักตกนี่ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าตำรวจมาเจอมาพ้อจั่งซี้ ก็สิโดนจับ ต้องมีใบอนุญาตตกปลาก่อน ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งคุณชาย คือบ่ล่ะ จะได้กินบ่ล่ะ ปลาข่อใหญ่นี่ คือบ่น้อสู เบิ่งวิว วิวจ้ะ อากาศดีดี บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาได้กินดอกมื้อนี้ บ่คือ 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 บ่เป็นตาได้กินจักโตดอกมื้อนี้ จ้า พี่น้องจ้า เวลาก็ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆ ละจ้ะ จนป่านนี้ยังบ่ได้เห็นปลาจักโตเลยจ้ะ ปลาอิหยัง ปลาน้อยปลาใหญ่ก็บ่ได้เห็นจักโต คือสิบ่คือดอกพี่น้อง คือสิบ่ได้อยากได้กินนำดอกแนมเบิ่งทรงเนาะจ้ะ เหงือดไหล เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เวลาผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงกว่าๆ นะคะ คุณชายก็ยังตกไม่ได้สักตัวเลยนะคะ เข้าป่าเข้าดงไปพุ้นละพี่น้อง ซิดเบ็ดไป โอ้ บ่คือ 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 บ่คือดอกงานนี่ เนาะจ้ะ แล้วจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ข่อยนำเด้อจ้าหนึ่งกำลังใจก็คือหนึ่ง Subscribe ก็คือหนึ่งกำลังใจล่ะจ้าเนาะสำหรับข่อย สำหรับช่องน้อยๆนะจ้าก็ ขอ กำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะจ้าก็เป็นกำลังใจกด Subscribe กด แชร์กดไลค์ให้นำเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
I'm gonna go out to the car.